สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับวันนี้มีรถครอบครัวสายลุยมาแนะนำเลยนะครับคันนี้เป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ ได้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นสีฟ้าเทานะครับหายากนะครับสีสวยมากราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าสวยขนาดไหน
รถครอบครัวสายลุยนะครับเข้าใหม่อีกคันเลยคันนี้ คันนี้ได้เป็นสีฟ้าเทานะครับ สวยมากนะครับหายากด้วยสีฟ้าเทานะครับ สีของเขาเลยนะครับรุ่นของเขาเลยจะเป็นสีทูโทน ตัวนี้จะเป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับที่สำคัญตัวนี้ได้เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ สายครอบครัวที่เน้นเที่ยวด้วยนะครับเข้าป่าแคมปิ้งขึ้นเขาลุยได้หมดเลยนะครับ สีสันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ยางเป็นยาง เอ ที พร้อมลุยนะครับแม็กเดิมๆมีฟรีล็อกให้แล้วนะครับ ตัวหนังสือยังอยู่ครบแหลกหลังคามีให้พร้อมนะครับตัวหนังสือ สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo นะครับ ลาชูรี่นะครับอ่ะยางอะไหล่ยังเป็นของเดิม Adventure Master ตาไทยรุ่งนะครับ รถสวยมากนะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวย ถ้าลูกค้าหารถครอบครัวใช้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับอึดถึกทนอะไหล่หาง่ายราคาถูกนะครับ ไฟหน้าขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับใสๆเลย กระจังหน้าโครเมียม เดี๋ยวมาดูภายในนะครับภายในหุ้มใหม่หมดแล้วนะครับเบาะหนังสวยๆเลยไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายงา แผงประตูสวยนะครับ เกียร์ออโต้ภายในลายไม้แล้วก็ระบบ โฟร์ wheel นะครับสี่ High สี่ Low ใช้งานได้ครบหมด แผงประตูหลังคาสวยหมดนะครับ เบาะแถวสองตัวนี้เช่นเดียวกันครับสวยมากนะครับ แล้วก็ให้ดูความสะอาดนะครับสะอาดมาก เบาะแถวสามนะครับเบาะเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงแอร์มีสองตอนหนาวทั้งคัน ราคาจับต้องได้นะครับแสนกว่าบาท สภาพดีมากแล้วก็คัสซีเดิมๆนะครับแห้งๆไม่มีสนิม ไม่มีผุ รถใช้งานไม่หนักนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของท้ายรถ เดี๋ยวดู body นะครับ body อันนี้เป็นหมวกเดิมร่องน้ำเดิมนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะครับ ร่องน้ำเดิมๆเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะครับพอรถจอดนะครับ แล้วก็ ภายในไม่มีคราบสิ่งสกปรกนะครับ พื้นที่ขนของค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถพับได้สองรูปแบบ เอาไว้ขนของไปปิกนิกไปท่องเที่ยวได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพามาสตาร์ทรถนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ตอนนี้ดึงเบรกมืออยู่นะครับ ส่วนไฟ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้นะครับ ฟ้องเซ็นเซอร์ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์หนาวมาก แล้วก็ระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ครบนะครับ วิทยุใช้งานได้หมดเลย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้งานได้ครบหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของห้องเครื่องครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเลขคานเดิมแผ่นเพจเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับลอนเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เทอร์โบ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเดิม รถบอดี้เดิมหมดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ
สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ งบแสนกว่าบาทลูกค้าก็ได้รถครอบครัวสภาพดีๆ สายลุยไปใช้งานผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ คันนี้ขายแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถพระรามสองกทม ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องอรุณรถบ้านด้วยครับ